ให้เยอะไปไม่กล้าต่อแล้ว ไม่ต่อแล้ว ให้เวอร์กันไม่ต่อ ให้เวอร์ ให้เวอร์ไม่ต่อ
กฎของตลาดหยกนะต่อแล้วคุณต้องซื้อนะครับ
ถ้าคุณไม่ชอบให้ปฏิเสธทันที โอเคนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็ตลาดมันดาเลย์ยามเช้านะครับ คนเยอะมาก บอกเลยเยอะทุกวัน และตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานแล้วนะครับ
โอ้ วันนี้คนเยอะ
ก็ขมักเขม้นในการที่จะผ่าหยกนะครับ
และนี่ก็คือแกนหยกม่วงที่เราได้เจาะเม็ดมาครับ คุณสังเกตไหมครับว่าเจาะไม่ได้ทั้งก้อนนะครับ ส่วนเม็ดที่เสียและติดสนิมหยกก็มีเยอะ และนี่ก็คือหน้าตาของเม็ดหยกม่วงที่เราได้ซื้อมาในราคา 4,000 บาท คุณคิดว่าคุ้มไหมครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อย หยกที่ย้อมสีเนี่ยเขาดูกันยังไง มีหลายคนถามมาว่าตอนที่ผมไปตลาดหยกผมดูหยกย้อมสียังไง วันนี้ผมจะมาบอกคุณครับ ทำสีแล้ว อันไหนหยกแท้สีธรรมชาติ เส้นที่หนึ่งเป็นหยกย้อมสี เส้นที่สองเป็นหยกย้อมสี เส้นที่สามย้อมสี ที่เห็นรอยสายแร่ของหยก หยกทุกชิ้นจะมีสายแร่ มันจะมีเส้นที่เป็นสีเข้มวิ่งอย่างนี้เลย วิ่งตัดอย่างนี้ วิ่งตัดเหมือนรากผักชี ซึ่งแบบเนี้ยใครแคปภาพได้แคปภาพไว้นะ ซึ่งแบบเนี้ยโอกาสที่จะเป็นหยกย้อมสีสูงมากนะ เส้นมันวิ่งบางจุดเข้มบางจุดอ่อน แล้วมันไม่สม่ำเสมอกัน แล้วมันวิ่งตามรอยแตกรอยร้าวของหยก มีหยกเม็ดเลย
ต้องดูดีๆ นะ
ซึ่งมาดูของแท้กัน เห็นไหม เดี๋ยวมีวิธีดูอีกอย่างหนึ่งเบื้องต้นเดี๋ยวดู อันนี้เป็นหยกแท้เส้น 29,000 อันนี้เริ่มจากดูง่ายก่อน อันนี้คือดูง่ายที่สุดนะ ต่อมาปานกลางเริ่มยากละ อันนี้ถ้าพี่สังเกตดีๆ พี่จะเห็นสีไหม มันดูไม่เป็นธรรมชาติอะ มันจุดเข้มบางจุดอ่อน
เป็นฟีลเหมือนกับว่าเราผสมสีน้ำแล้วมันไม่แตก
ผสมสี อันนี้เป็นหยกที่แบบว่าเอาไปต้มต้มวันหนึ่งสีไม่หลุดสีไม่จาง เพราะว่าเป็นการที่สีเนี่ยผสมกับโพลิเมอร์และอัดเข้าไปในเนื้อหยกเลย คนขายให้คุณไปต้มเลยทั้งวันเลย สีไม่หลุดออกนะ การที่ดูหยกทำไมต้องซื้อไฟฉาย หนึ่งที่เราซื้อไปแล้วดูความใสของเนื้อหยก ดูมลทินของเนื้อหยก ไฟฉายซื้อได้ที่ไหน ไฟฉายซื้อได้ที่ Shopee Lazada เสิร์ชใน Google เขียนว่าไฟฉายส่องพลอย ไฟฉายจะมีส่องพลอยจะมีสามสี คือหนึ่งสีขาว สองสีส้ม แสงสุดท้ายสีฟ้า ซึ่งแสงนี้แหละเราจะเอาไว้ดูสารโพลิเมอร์ที่อยู่ในหยกย้อมสี มาดูกัน แสงสีขาว แสงสีเหลือง มาดูแสงสุดท้ายที่ผมบอกว่าแสง UV นี่ นี่
อุ๊ย เหมือนแบคทีเรียเลย
หลายคนอาจจะไม่เห็นความแตกต่างนะ ผมขอเอาหยกสีแท้ธรรมชาติมาไว้ตรงกลางเลยแล้วกัน เส้นตรงกลางที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นหยกเขียวกินแอปเปิ้ลราคา 29,000 ส่วนสองชิ้นที่อยู่ประกบข้างเป็นหยกย้อมสี แสงสีฟ้าที่สะท้อนออกมาจากชิ้นงานคือสารโพลิเมอร์ที่มันอยู่ในเนื้อหยก สีที่ย้อมให้สะท้อนแสงสีฟ้าออกมา เส้น 29,000 ที่อยู่ตรงกลางไม่มีเอฟเฟกต์การสะท้อนใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือดูง่ายใช่ไหมและก็มีแบบดูยากครับ ดูยาก เดี๋ยวมาส่องไฟกันผมจะเอาดูยาก เอาไว้เป็นสุดท้ายนะน้องทีมงานขอปิดไฟอีกรอบครับ ถ้าสังเกตดีๆกำไลวงนี้นะครับที่คุณเอาเข้ามา ไม่สะท้อนแสงเลย แต่ทำไมเป็นหยกย้อมสี แล้วคุณสายฟ้าครับถ้าแสงสีฟ้ามันใช้ไม่ได้เนี่ย แล้วผมจะต้องดูยังไงคือเราด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นบางทีงานเนียนต้องใช้กล้อง 10x ในการส่องอ่ะมาดูกำไลแบบดูยากที่แสงสีฟ้ามัน